กันนะครับผม
คิดถึงจังเลย
ไม่เจอกัน
<laughs> ร้องเพลง
เอาหนัง
มาพร้อมค่ะ
อ่ะดูดิว่าพี่เจมส์จะข้ามคำถามไหมเพราะนักแสดงทุกคนข้ามหมดเลยคำถาม
อ่ะพี่เจมส์ไปกับ
โปรเจกต์นี้ยังไงบ้าง
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างพูดได้แค่ไหน
ของผมเล่นเรื่องสาธุครับ
โอเค
เออ
on air ทาง Netflix ที่เดียวนะครับผมวันที่ 27 มีนาคมครับ
challenge ไหม challenge ไหม
แสดง challenge ไหม
อะไรนะฮะ
ท้าทายไหมบทนี้
challenge ไหมก็ท้าทายกับบทนี้
ผมว่าในแง่การแสดงเนี่ยแน่นอนว่าทุกเรื่องมันมีอะไรให้เปลี่ยน
เออ
มีความสนุกของแต่ละเรื่องอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สาเหตุที่รับเรื่องนี้เลยคือที่จริงผมรับตั้งแต่วันแรกเลยที่แบบเขาติดต่อมา
เออ
เพราะว่า ตัวใจความของเรื่องนี้เองนะครับผมคือผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าติดตาม แล้วก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าจะได้รับการเล่าในประเทศไทยครับ
ครับได้ปล่อยของได้สร้างพลังงานใหม่ๆให้ตัวเองไหมลูก
ก็เต็มที่ครับเต็มที่อยู่แล้วเต็มที่ครับ
เอ อ เออรอชมเนาะ
ขอบคุณครับรอชมครับ27มีนา
คือได้แค่นี้ไม่มีข้อคำถาม
ไม่ข้ามน้องจะได้ไม่ข้ามไงน้องจะได้ไม่กดดัน
ใช่ แสดงว่าน้องพูดได้
<laughs> อ่ะมี
เออ
อาค่ะกับ
เรื่องที่อยากชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้น้องมีอะไรจะพูดไหมเรื่องชี้แจง
ครับผม ก็ถามเป็นคำถามมาดีกว่าครับผม
กับอดีตต้นสังกัดเรามีมันมีปัญหาอะไรที่มันยังค้างคาใจของเจมส์อยู่ไหมอะคะตอนนี้
คือต้องอย่างนี้ครับผมอธิบายก่อนนะว่าของผมเนี่ยคือเราเป็น CEO บริษัท JMJ Label
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราได้มีการแถลงมาแล้วแหละจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะครับผมว่า ในเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าอดีตผู้จัดการผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ under บริษัทของ JMJ นะครับผม
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็ตามที่แถลงไปนั่นแหละครับ
อันนี้มันเกิด
ย้อนกลับไปมันเกิดขึ้น
ความ เออมันเกิดความ
คือเรื่อง detail ทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง detail ละเอียดเนี่ยผมขอไม่พูดเพื่อป้องกันการที่มันจะเกิดความเสียหายกับ ทุกฝ่ายที่มันมากขึ้นครับผม
ไม่งั้นพี่ถามความเสียหายที่เข้ามากระทบกับเราที่เราได้รู้มันยังไงบ้างที่สามารถพูดได้
มันมีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเรื่องของชื่อเสียงเวลามีคนมีฝั่งที่เขาได้พูดถึงทางบริษัทเราเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการกระทบมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่อง detail ทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับผมพอมันยังอยู่ในกระบวนการอะไรที่ มันยังไม่ได้รับการเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยครับขอไม่พูด
อืม
แสดงว่ามันมีเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อย่างที่บอกครับเรื่อง detail ผมไม่รู้ครับผม
มันเป็นคดีความเป็นฟ้องร้อง
เออมันเป็นคดีความเป็นฟ้องร้อง
ใช่เป็นของระหว่างทางบริษัทนั้นกับทางคู่กรณีของเขาเนาะ
อ่า
มาสร้างความไม่สบายใจให้กับเรายังไงบ้างคะตลอดเวลาที่ผ่านมา
ก็คือที่จริง <laughs> ผมก็เพิ่งรับรู้เหมือนกันครับผมแล้วก็ พอมันแน่นอนว่ายังไงมันก็มีความไม่สบายใจอยู่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ความเป็นจริงทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้อง take action protect ของเราเองนะครับผมด้วยการที่ก็มีการตัดสินใจนะครับผม ให้ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการครับผม
มันกระทบใจเรามากแค่ไหนกับ ความเสียใจความผิดหวัง
แล้วด้วยความที่เขาสนิทกับเราเขาดูแลเราเขา
เออ
ก็ คือ ผมว่าทุกคนไม่ได้อยากมามีเรื่องอะไรอย่างนี้มาเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนะครับผม
อืม
คือผมว่าแต่ว่าทุกอย่างนะครับผมก็อยากให้มันไม่รู้เหมือนกันนะผมยังไม่ได้รู้ detail ทั้งหมดเราก็เลยไม่อยากรู้อะไรแต่ว่าถามว่าเรื่องนี้กระทบไหมกระทบจิตใจไหมผมว่ามันก็ ทุกคนคงเสียความรู้สึกอะครับถ้าเราแบบมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น
ปัจจุบันนี้ได้มีการพูดคุยกับเป็นงานส่วนตัวกับ ทางนั้นไหม
หลังเกิดเรื่องมีการพูดคุยกับผมเบื้องต้นนะครับส่วนอย่างที่บอกข้อมูลเบื้องลึกเราไม่ได้พอมันไม่ใช่เรื่องคดีความของเราเนาะมันเป็นของทาง ฝั่งบริษัทหนึ่งทางคู่กรณีคนนี้
อืม
เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องคดีความของเขาครับผม
แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นกับความเสียหายของบริษัทเราอย่าง
ตอนนี้ยังครับ ยังไม่พูดครับ
แต่วันนี้เจมส์ก็แค่อยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหม
ใช่ครับผมอย่างที่บอกคือเราไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดวันนี้คือออกมายืนยันอีกครั้งว่ายังไงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องครับผมแล้วก็ตามที่บริษัทแถลงไปทั้งหมด เราไม่ใช่พนักงานบริษัทนี้ด้วยครับ
เออตอนนี้บริษัทเจมส์ก็เดินหน้าต่อไม่ได้
เราเดินหน้าต่อครับผมแล้วก็ยังขยันทำคอนเทนต์ต่อครับผมปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่กลับมาทำงานแบบเต็มรูปแบบครับ
ปัจจุบันนี้ยังมีคนเข้ามาดูแล
มีแล้วครับ
มีไหม
นี่อยู่แถวๆนี้
<laughs> มีคนมาดูแลเจมส์
อยู่แถวๆนี้
รับหน้าที่ต่อแล้วเนาะ
ครับผมเรียบร้อย
เออ
จะได้เห็น
มันเหนื่อยไหมกับการที่ต้องแบบดูทุกอย่างเอง
ทุกอย่างด้วยตนเอง
เมื่อก่อนเรามีสังกัดแต่ตอนนี้เราต้องดูทั้งทุกระบบทั้งระบบ
จริงๆก็ดูเองมาสักพักแล้วนะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่สนุกดีสำหรับชีวิตเราเนาะเหมือนแบบพอวันหนึ่งเราเริ่ม start business ใดๆก็แล้วแต่มันก็จะมี step 1 2 3 4ที่เราต้องค่อยๆก้าวข้ามไป
ไม่งั้นพี่ถามว่าการไว้ใจคนมันยังไงบ้างกับตรงนี้
คือผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาผมเป็นคนเวลาคบใครผมก็ให้ใจทั้งหมดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ คือ เราไม่อยากพูดพาดพิงถึงคนอื่นแต่พูดกว้างๆแล้วกันคือผมเป็นคนแบบเวลาคบใครเราให้ใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ประมาณนี้
โอเคครับ
อ่ะรอปีนี้ก็จะได้เห็นอะไรของเจมส์อีกเยอะเลยใช่ไหมลูก
เยอะเยอะเยอะครับผมแต่ว่า27มีนา
เอาไหมครับพี่ถามปีนี้เราโฟกัสอะไรปีที่ผ่านมาเราโฟกัสการเป็นพ่อครัว
สาธุนะครับ
ใช่
ครับ
ซื้อตะหลิวซื้อกระทะ
ซื้อไปเยอะ
เครื่องครัวเยอะมาก
จำได้แล้วนะปีนี้เราโฟกัสอะไรนอกจากเรื่องหนังแล้วมัน
ครัวใหม่เพิ่งเสร็จเหมือนกัน
เออ
เราจะจริงจังแค่ไหน
หมดไปเท่าไหร่ครัวเนี้ย
ครัวนี้ก็ประมาณนึง
7 หลักไหมฮะ
ไม่น่านะ
ไม่น่าถึงไม่น่าเกิน
ไม่น่าอยู่ <laughs> เพราะว่า
ไม่งั้นพี่ถามเจมส์ระหว่างการลงทุนกับเรื่องเสื้อผ้าที่ผ่านมากับการลงทุนเรื่องครัว
<laughs> อันไหนสนุกกว่ากัน
ตัวเลขกันไหนมันเยอะกว่ากัน
โอ้โห
แม่ไม่ได้ดูอยู่
ใช่แม่ไม่ได้ดู
ตีคู่
ตีคู่แล้ว
ตีคู่กันมาเลยเหรอ
ทำไมอะไรที่มันทำให้สูสีขนาดนั้นเพราะว่าเสื้อผ้าเจมส์ก็คือไปสุดเหมือนกัน
โอ้พี่เตาวันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะเตาอบอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเขาจะราคาปกติแต่เตาสำหรับเจมส์อ่ะ
มันก็คือ ฟังก์ชันมันก็เพิ่มตามราคาที่มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็จะน่าจะได้เห็นผมกลับมาทำเป็นตัว
อ๋อ
chef's table ที่มันมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เห็นผลงานการแสดงที่มากขึ้นแน่นอน
อ่า เออ
อาชีพสายเชฟเนี่ยกำลังจะเป็นว่าที่เชฟมันลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเอาเลขกลมๆที่รู้สึกว่าเรารักกับมันแล้วเราทุ่มเทกับมัน
คือผมว่าเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ skill เพราะเราก็ไม่ได้เก่งไงแล้วที่จริงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเชฟขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบไป
เออ เออ
work ในร้านอาหารมาเนาะเราเป็นเขาเรียกว่าดาราที่ชอบทำนักแสดงที่ชอบทำอาหารแล้วก็อินกับมันดีกว่าครับผมแต่ว่าก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆ
เออเออ อาหาร อ่า
แต่นักแสดงท่านนี้ที่ครัวมีครบทุกอย่าง
ครบ
ครบ
อ่า
ครบมากกว่าพระครัว
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดเจมส์เอาคร่าวๆที่รู้สึกว่ามันต้องมีอะของมันต้องมีสำหรับเจมส์ในครัวเรา
หลักหลักหลัก
สอง
สองอะไรวะ
2 ล้าน
20
อ่า
สองสองสัก
หรือเท่าไหร่
มัน
ไอ้ไป
สองล้าน
เท่าไหร่นะ
เออ
2 ล้าน
ล้าน
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
เจมส์ที่มีครัวอะไรคือช้อนทองคำหรือว่า มีดสามารถฆ่าล้มควายได้ทั้งตัวเลยลูก
โอ้โห อย่าเสียน้ำตา
เออ
ใช่ครับฟังก์ชันก็เป็นหนึ่งอย่างดีไซน์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่
เออ เออ
อ่า
ทุกคนเข้าใจไหมครับเวลาครัวสวยเราจะอยากเข้าครัว
อ๋อเราได้เข้าไหม โอ้
เข้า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 
โอเค
แต่ตอนนี้สมบูรณ์แบบไม่ต้องเติมอะไรแล้วใช่ไหมลูก
เข้า เติมอยู่เรื่อยๆครับผมเราต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆก็จะมีการ
อ่า
เติมฟังก์ชันใหม่ๆอัปเดต patch อยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อ มันต้องสอดคล้องกับรสนิยมตัว
อ่า
สอดคล้องครับผม
เองด้วย โอ้โห
มันต้องสั่งเตาแบบว่าไฟแรงอย่างเงี้ยหรอพูดกับเตาอย่างเงี้ยหรอฟังก์ชัน
มึงก็เร่งสิ
เลข
ไม่ฟังก์ชันไงฟังก์ชันไง
เร่งได้ ส่วนใหญ่ตัวแพงมันจะเป็นพวกเตาอบหรือว่าแบบตัว cooker ที่แบบเรารู้สึกว่ามันสวยหรือว่าที่เป็นเครื่องครัวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือน
อ่า
อ่
แฟชั่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
าเข้าใจกัน
เหมือนของแต่งบ้านเวลาเข้ามาเราก็จะเพื่อนก็จะแบบ เฮ้ย
เฮ้ย
สวยว่ะ
เออเออ
อยากได้ว่ะ
แสดงว่าเราน่าจะเห็นใน YouTube ของเราถ้ามันจะพร้อมสวยขนาดนั้น
ใช่ครับก็
อ่า
จะไปเปลี่ยนครัวทุกปีอยู่แล้วก็ปีหน้าจะเปลี่ยน
โอ้โห
เปลี่ยน
ไม่ขนาดเราก็ส่งไปต่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยวนเราไม่ได้ทิ้งเราไม่ได้ใช้เราทิ้ง
เออ
มีดชุดเท่าไหร่คะมีดเนี่ย
ไม่มีดไม่แพงมีดยังไม่ ได้หนัก
อ่า
มีดเป็นของที่โอเคมาห้าหลักห้าหลักโอเค
ฮะเอามีดห้าหลัก
มีท่าหลัก
โอเคมี
แสดงว่าโอ้
ไม่ใช่อันเดียวสี่อั
อ๋อ
อ๋อเป็นชุด
นอะไรอย่างงี
ใหญ่
ชุดห้นึ่งแต่ห้าหลัก
ยัง ห้าหลัก
เอ
ห้าหลัก
อ
โรบี้บอสได้เลยมีดอ่ะ
เออ
เออ
<laughs> อ่ะรอชมทั้ง
ได้ครับ
ทั้งครัวทั้งความสำเร็จกับทางด้านอาหาร
ครับผมฝาก Netflix ฝาก Netflix นี่แหละครับผมฝากเรื่องสาธุนะครับ
โอเค ขอบคุณครับเจ
ไม่ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
มส์ สาธ
ขอบคุณค่ะ
ุ เอ็นด
สาธุ
ู
ไปอินเสิร์ตค่ะอินเสิร์ตค่ะอินเสิร์ต
เอาอินเสิร์ตก่อนลูก
ได้ครับโทษครับ
เอาโบโบกลับบ้านโบโบโบ
อ่ะเจมส์กล้องนี้นะลูก
อุ้ยถ่ายรูปให้ต้นก่อน
หนึ่งสองที่
เจมส์
ร้านปิดแล้วร้านปิดแล้ว รอตรงนี้ดีกว่า
เจมส์ต้องพี่ก่อน
เจมส์
เจมส์กล้องพี่ออฟลูกหนึ่งสอง